สะพัดพระเอกดังถูกช่องมากสี ยุติสัญญาปุ๊บค่ายใหม่รุมจีบรัวๆ เรียกได้ว่า มหากาพย์รางวัลที่หนึ่งที่บานปลายอย่างต่อเนื่อง งานนี้ทำเอาพระเอกหนุ่ม บิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์บุตรพรหมถูกช่อง 7HD ต้นสังกัดลงดาบประกาศยุติสัญญา โดยมีผลโดยทันที กระทั่งเวลาต่อมา บิ๊กเอ็มได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านไอจีว่า ตลอดเวลา 9 ปีที่ผ่านมาคือช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดในชีวิตผม ขอบคุณสำหรับทุกโอกาสครับ และการจมอยู่ในกองความผิดพลาดของตัวเองในอดีต จะยิ่งถ่วงชีวิตให้หนัก และก้าวต่อไปลำบาก คุณจึงต้องให้อภัยตัวเอง และเริ่มเก็บสะสมความทรงจำกันใหม่ บิ๊กเอ็มได้ให้สัมภาษณ์มีการพูดคุยกับทางช่อง และพอรู้ผลลัพธ์เรื่องบทลงโทษยอมรับว่าเสียใจแต่เมื่อเป็นกฎก็ต้องทำใจและยอมรับ ทั้งนี้ เจ้าตัวยังเผยอีกว่า ตอนนี้ได้รับการติดต่อจากค่ายละครช่องอื่นแล้ว เรียกได้ว่าอิสระปุ๊บหลายช่องหลายค่ายรุมจีบเตรียมป้อนงานให้รัวๆ นี่ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ท้าทาย และจะได้พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆ